ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
จ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ก็อยู่กับยายผ้าเนาะจ้ะหมานด้วยจ้าพี่น้อง ถาดเล็ก ถาดเล็กแหกหมานจ้าพี่น้อง พี่น้อง ไอ้ วันนี้ยายพาก็ไปซอยมดแดงมาแล้วจ้ะแต่ซอยได้แต่แกงเดียวอิงแล้วเขาก็โทรให้ยายพาน่ะมาเก็บมะม่วง วันนี้มะม่วงเขียวเสวยจ้ะส่ง บางค่าจ้ะพี่น้องวันนี้ไปบางค่าเขียวเสวยยายพา มาจ้ะพี่น้องมาช่วยยายพาเก็บมะม่วงเลยจ้าไปบางค่า150 ลังวันนี้ สวยๆลูกใหญ่ๆโตๆเลยพี่น้อง ไปจ้าพี่น้องช่วยยายพาเก็บ เก็บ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 จ้าพี่น้องเก็บ โอ้ เก็บไม่ได้ สูง เก็บแถวนอกเหรอ ไหน ใครตึกเอง
บนเต็มเลย
เขียวเสวยจ้ะพี่น้อง เขียวเสวย มีอยู่สองรุ่นจ้ะพี่น้องกำลังซุกปากตะกร้อเลยจ้ะพี่น้องโอ้ยหวาน สองลูกโลจ้ะพี่น้องตอนนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นสองลูกโลจ้ะ สองลูก3 โลกว่าเอ้ย3 ลูก โลกว่าจ้ะพี่น้อง หวานไม่หวานจ้ะพี่น้องใหญ่ไม่ใหญ่กระลอกเลือกกินจ้ะพี่น้องกระลอกเลือกกินลูกเป่งๆเลยจ้า เข้าใจกินด้วยนะกระลอกนี่ เข้าใจกินกระลอกกระลอกเลือกลูกใหญ่ๆ เหลืองปากตะกร้อจ้าพี่น้อง สน เขียวเสวยเหลืองปากตะกร้อ แปลงนี้เก็บอยู่สองคนจ้ะพี่น้อง เก็บสองสวน อีกสวนหนึ่งเก็บสวนใหญ่จ้ะพี่น้อง อันนี้มันจะเป็น สวน น้ำดอกไม้สีทองจ้ะ น้ำดอกไม้สีทองแต่อันนี้มันมีเขียวอยู่19 ไร่จ้ะพี่น้อง ก็เลยได้มีเขียว แดดร้อนเปี้ยเลยพี่น้องเอ้ยวันนี้ ไปซอยหมดแดงมาเอ้ยไปซอยหมดแดงก็ได้ยัง ซอยได้ แต่เก่งเดี๋ยวจะพี่น้องเขาโทรให้มาช่วยเก็บมะม่วงอีกก็ต้องมาอีกเก็บพี่น้อง ตอนนี้ยายพาก็ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ก็ ป่ามะม่วงจ้ะพี่น้องตอนนี้ มะม่วงก็ได้เก็บ ทุกวัน เรื่อยๆเมื่อวานนี่ก็มาจ้ะพี่น้องแต่ยายพาน่ะไม่ได้ ทำวิดีโอให้ดูจ้ะพี่น้องไม่ได้ลงให้ดูจ้ะ จ้ะพี่น้องเดี๋ยวค่อยไปรุ่นไปเชียร์กันอีตอน ขึ้นรถจ้ะพี่น้อง จะเป็นขึ้นสองสวนจ้ะพี่น้อง ขึ้นสวนในมาแล้วก็จะมาได้ขึ้นสวน ใหญ่ แต่ไม่รู้ว่ายายพาจะได้อยู่ ทำวิดีโอทำตอนจบไหมจ้ะพี่น้องอีตอนเขาขึ้นเพราะว่า เรื่องปากตะโกนี่ยายพาก็ บางที่ก็จะเข้าตลาดจ้ะพี่น้อง รับเขาเอาไปเข้าตลาดอีกที่หนึ่งจ้ะพี่น้อง แล้วจ้ะพี่น้องค่อยไปรุ่นไปเชียร์ว่ายายพาจะ ได้ทำตอนเขาขึ้น หลุดไหมจ้ะพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อมาเก็บมะม่วงเด้อ ตากบรรยากาศดี
บรรยากาศร้อนเปี้ยเนี่ยแดดจ้าเลย
ๆอากาศดีๆเลย
มาเทหันปากตะกร้อมานี่เออ
คอยระวังระวังหน่อยไม่มีรุ่นหลังเยอะ ระวังหน่อยจ้า รุ่นหลังไม่ดีด้วย
รุ่นหลังก็ยังดกเลยพี่น้อง
เทียบเลยพี่น้อง
ช่อหนึ่งก็ได้สองลูกสามลูกจ้ะพี่น้อง ชุดหลัง ตะกร้อไม่คมนี่ได้ลูกน้อยมาเนาะ ถ้าตะกร้อคมนี่ไม่ได้ลูกน้อยมาเนาะนาไทย แกว่าเกี่ยวกับตะกร้อไหม
สวนบ้าง
ฉันว่าไม่เกี่ยวเลยแหละ เพราะว่า ถ้าเป็นในตะกร้อที่แบบมันคม มันก็จะตัดขั้วเลยใช่ไหมตัดแป๊ดใกล้ๆ แต่ถ้าว่า มันไม่คมนี่มันคือต้องดึงไก่ไง แล้วมันก็เกาะลูกหน่อยมา
โอ้โห อะไรเห็นสีน้ำขึ้นมา
โอ้โห ลูกเบิกเอฟยี่แกจะเอากี่ลูกก็
ลูกใหญ่
ถ้าซอยเยอะกว่านั้นก็ร่วงแตกอีก ยังไปก็สี่ลูกห้าลูกเนี่ยเต็มที่เลย
นี่ห้องก็ไปก่อน ห้องนี้บอลทับเข้าไปห้อง
เออเออเออ
3 4 5 6 7 8 9 19ตะกร้าวะ
อืม
เดี๋ยวแค่ให้ลุ้นซื้อนะ ซื้ออะไรได้อยุ่
จ้ะพี่น้อง คลิปนี้ยายพาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายพาทำคลิปต่อไปด้วยจ้า
ถ้ามันพอจะเอาให้
ออกสองคัน ปล่อยสองคันจ้ะพี่น้องสองคันสองคัน